แล้วก็มาถึงจิตรกรรมหนึ่งซึ่ง ในรอบพระอุโบสถพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าพระแก้วนะครับก็คือ อยากจะให้พวกเราว่าถ้ามีโอกาส จิตรกรรมพวกนี้ก็น่าเก็บไว้สมัยนั้น ที่ผมถ่ายชุดนี้เป็นฟิล์มสไลด์ถ่ายด้วยกล้องลินหอบ612สองรูปติดกัน คือมันเป็นกล้องพาโนรามาเวลาถ่ายเนี่ยก็ได้รูปหนุมานขวาง พอดีเป๊ะเลยอยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ที่จะเป็นนักถ่ายภาพ เขาควรจะมีการตั้งเป้า แล้วตั้งความหวังและตั้งชีวิตตัวเองว่าการเป็นช่างภาพเขาอยากจะได้อะไรผลตอบแทน ผมเองตอนที่ถ่ายภาพใหม่ๆก็ คือเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวทั่วประเทศ ก็คือแค่อยากเป็นเจ้าของเสร็จแล้วก็ไปเห็น ช่างภาพผู้ใหญ่เขาเป็นช่างภาพ5ดาว ไอ้คำว่า5ดาวของเขาคืออะไรเราก็อยากจะเป็น ช่างภาพที่มีอันดับ5ดาวบ้าง